มีแสงแดดออกพี่น้องเลยออกมาเล่นโอ้เย็น หนาวจะอยู่ได้มาสามสิบนาทีบ่นี่พี่น้อง เท่าท้องหูแหว่งจะมุดเข้าไปยังไงนะฮะ ตุ้ยไปใส่มือนี่คือบ่เห็นคือบ่เอิ้นตุ้ยนุ้ยมานำเจ้าตุ้ยนุ้ยก็จักไปใส่พี่น้องบ่เห็นซ้ำอันนั้นก็บ่แม่นปกติเดี๋ยวเพิ่นจะอยู่โซนนี่เด้อพี่น้องบ่แม่นเบิ่งมาดแล่นบ่แม่นบ่รู้หายไปไสเท่าทองอยากเก่งอยู่เด้เจ้าเท่าทองก็ได้ <laughs> อยากจอบกัดแต่เขาตะกี้เป็นกระรอกที่ค่อนข้างสุขุมพี่น้อง มาช่วงหลังเห็นไปกับเจ้าตุ้ยนุ้ยดุๆรู้จักไล่กัดไล่นั่นเขา <laughs> สงสัยไล่เลียนเอากับเจ้าตุ้ยนุ้ยก็บ่จัก ขนาดสีดำก็บ่ย้านเด้อเพิ่นเดี๋ยวนี้กัดฮอดสีดำๆกระรอกสีดำกำลังแล่นมาอันนี้มันเขาเจ้ามาย่างเล่นย่างออกกำลังกายตอนค่ำๆพี่น้องตะเว็นกำลังจะตกดิน สี่ห้าโมงแลงโยนไปทั่วทีปก็บ่ได้เด้พี่น้องยามนี้เพราะว่าใบหญ้าใบไม้หลายโยนไปมันก็ตกลงใบไม้กระรอกก็หาบ่เห็นโอ้พี่พี่เจ้าตุ้ยนุ้ยเออพี่ตุ้ยนุ้ยลงจากกกไม้นี่บ่อันนี้แต่เก่าเห็นผมจะแล่นเข้ามาคุ้งคุ้งผมเลยเด้พี่น้องแปลกๆอยู่เด่นบ่กล้าเข้ามาใกล้ไปแล้วเพิ่น